ต้นนี้ตายมากี่ปีพี่ตายนึ่งคือน้ำยางไม่ไหลมากี่ปี ไม่ได้กินมานานแค่ไหน
เนาะผมว่าผมได้กรีดที่ว่าตัวนี้
ไม่ได้กินเลยเนาะแทบไม่ได้กินเลยเนาะตั้งแต่แรกเลย
กรีดแล้วห้อยเขากรีด
เออเคยกรีดนานแล้ว ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ฉีดพ่นครั้งนั้นสามปีได้เนาะนี่พี่พี่
ประมาณ
พี่พี่อะไรนะพี่
ที่สำคัญ
พี่สมภารเนาะโอ้ <laughs> ตายแล้วลืมพี่สมภารนะครับ นี่พี่สมภารอ่าอยู่บ้านนาเพียงไงเนาะบ้านนาเพียงนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมต้นนี้นะครับ ตายมานานนะครับสามปีได้นะครับ
พ่นนาโนมาสามครั้ง
วันนี้ สามครั้งใช่ไหมพี่ก็ยังพ่นนะก็ยังไม่กล้าเปิดใช่ไหม
ยังครับ
พี่ลองเปิดดู พี่ลองเปิดดู เมื่อกี้เมื่อกี้เจาะดูหน่อยนึงแล้ว เปิดไปหน่อยเดียว แต่อยากดูหน้าเต็มนะครับ
หน้าเต็มเอา
ไม่เคยมานะเนี่ยเนี่ยครับนี่
บ่กล้าเปิดยันมันบ่มีเลยเนี่ย
นะครับ ทิ้งเวลานานมากต้นนี้ไม่กล้าเปิด แต่พ่นนาโนโนคะไปสามครั้งแล้วนะครับ โนคะนาโนสลัมไปสามครั้งละมาไหมพี่
เริ่มมาแล้ว
แต่ก่อนแต่ก่อนเจาะดูมีไหม
ไม่มี ไม่มีเลย
นี่ครับนี่
มันหากสิมาเห็นได้เนี่ย
โนคะนาโนเซรั่มนะครับ เป็นนาโนนวัตกรรมนะครับจากนาโนโมเลกุลนี่ครับ
ห้าปีแล้ว
เมื่อต้นยางได้สารอาหารนะครับนี่ตอบสนองเลยนี่คือแบบพ่นแค่สามครั้งนะครับ
แต่ก่อนไม่มีเลยแต่ก่อน
ยังยัง ยังไม่ได้ครบจำนวนเลยนะพี่เนาะคือถ้าตายจริงๆเราจะวัดผลหลังสิบสี่วันนะครับ คือพ่นห้าครั้งห่างกันสามวันเดโอ้โหนี่โอเคละนี่ครับ นี่ได้ผลผลิตเพิ่มนะครับ
เปิดครั้งแรก ในรอบสามปี
สุดยอด โอเคครับผมโอเคโอเค
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ